สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรวิทย์ หลักเพชรครับ
ขอสองมือได้ไหมสองมือสามไป โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอนุแซ่โคครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพระรามครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายชาคิดยาตาครับ
อีกรอบครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิรยุทธ์มิทาครับ
อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชุติมนต์วิชัย
อีกรอบหนึ่งครับ ครับผม อีกรอบหนึ่งครับ One two three ไป อีกรอบหนึ่งครับ สามไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพินันท์แอแดงป หนึ่งทับสี่เลขที่สิบหกครับ
อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงชาลีเลขที่ยี่
ครับ อีกรอบครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงพนิดาคเรรามเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
อีกรอบครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสุพิชยาทองลอย
อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ สองสามไป อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเพชรอ่อนครับ
อ่ะขออีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อชายเทียมรัตนอาจครับ
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ปั๊ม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 อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธีพัฒน์จันทร์วงศาครับ
อีกรอบครับ หนึ่งสองสามมา
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณจิตโส อยู่ชั้นม หนึ่งทับสี่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกวรรณ ฟองคำ
อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายยุทธนาไหนแต่ชื่อเล่นชื่อปื้มปหนึ่งทับสี่ครับ
อีกรอบครับ อ่าโอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวิรพัฒน์บัวใบอยู่ชั้นมหนึ่งทับสี่ครับ
อีกรอบ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงราชาจริอยู่มหนึ่งทับสี่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายราชชัย วงศ์จิตครับ
ครับผม อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกันนะจันทร์วงศาค่ะ ชื่อเล่นชื่อมุก
อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ สามไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิชยาคุณหลักชัยค่ะ อยู่มหนึ่งกับสี่
อีกรอบครับสามมา อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพัชนันทาทองอยู่ชั้นม หนึ่งทับสี่ค่ะ
อีกรอบครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงจารุดาเลิศสุดเนินอยู่ชั้นม หนึ่งทับสี่ เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ขออีกครั้งครับ อีกรอบหนึ่งครับ โอเคครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกศมณีโพด้วง อยู่ชั้นมหนึ่งทับสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงธิดาพรกลางวันเจริญศิลป์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบได้ไหมอ่ะสามไป อีกรอบ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤษกร สันเจริญ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสี่ค่ะ
อีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสามไป อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมรพัฒน์เสงี่ยมวงศ์อยู่ชั้นม หนึ่งทับสี่ค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมยดายิ้มแย้ม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ค่ะ
ครับผม อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กหญิงสายป่านพงษาลีค่ะ
อีกรอบหนึ่งครับ หนึ่งสองสามไป อีกรอบหนึ่งครับ